มาครับ วันนี้เราก็มาพบกับ เกมรถออนไลน์นะครับ เป็นชื่อเกมเป็น Tuning Club Online นะครับ เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีการสุ่มกล่อง ผมมีอยู่ 10,000 ม่วงนะครับ 10,000 กล่องม่วงนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนรถไปสุ่มก่อน เดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปสุ่มนะครับ กล่องม่วง 400 ม่วงนะครับ มันจะสุ่มดีกว่า 70 ม่วงนะครับ น้องๆ เดี๋ยวเราเริ่มเลย เอาอะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ 10,000 ม่วงจะได้อะไรบ้างเนี่ยไปดูเลย โอ้โห เกลือนะครับ เกลืออีกแล้วนะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราสุ่มคันนี้ 5,000 นะครับ แล้วก็ไปสุ่มอีกคันหนึ่ง 5,000 นะ หมื่นนี้น่าจะเกลือนะผมว่า จริงๆด้วย <coughs> เกลือล้วนๆนะครับ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคันสุ่มกันนะครับผม เอาคันนี้แล้วกัน อีก 5,000 เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีๆเลยนะครับ อ้าว มีดีมา1ตัวแล้ว อ้าว มีดีมา2ตัวแล้วนะครับ อ้าว มีดีมา3ตัวแล้วครับผม แหม ของดีเริ่มมาหลังๆนะฮะ มาเปิดได้อีก3กล่องนะครับ หมดแล้วนะครับผม10,000 เขียวไม่ออกนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสอนวิธีการใส่เครื่องนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ